สวัสดีจ้าพี่น้องแม่น้อยไปเที่ยวกลับมาไปไปมาๆกลับมาฮอดบ้านก็บ่รอดเลยจ้ามาค้นตู้หาข้าวหาน้ำกินอยู่บ้านอีกก่อนนอนคือเก่าเนาะค่ะเนาะมาเบิ่งว่าแม่น้อยกินหยังกันจ้า อีสานพาสวบ แม่น้อยพาสวบนะคะสวบตอนตีสามกว่า กินค่ะกินกินกิน กินแล้วเกี่ยวนอน อืม อืม อีสานพาสวบพี่น้อง อีสานพาสวบบ่เท่าใดแม่น้อยพาสวบตอนตีสามครึ่ง อืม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  อืม แม่น้อยพาสวบตอนตีสามครึ่งนะคะ ข้าวหน้าเป็ด ย่าง เนาะ ยังไม่เป็นกิจจลักษณะพรุ่งนี้เรากินอีกรอบหนึ่งนะคะอีสานพากิน บอบอ แม่พาสวบแม่ใหญ่น้อยพาสวบ อืมอืม อืม ข้าวก่อนนอนจ้า กินข้าวตีสาม ตีสามยี่สิบห้านาที อืม เป็ดย่าง อืม กินข้าวหน้าเป็ดย่างจ้ะ บ่แม่นข้าวเช้าบ่แม่นข้าวเที่ยงบ่แม่นข้าวบ่ายบ่แม่นข้าวแลง ข้าวรอบดึกก่อนนอน หลังจากกลับมาจากเที่ยวผับค่ะ ตอนนี้ ตีสามครึ่งค่ะ <laughs> อยู่สวีเดนไม่มีเซเว่นอีเลฟเว่น มีอยู่ค่ะเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะแต่ว่ามีเป็นแค่ ในเมืองหลวงหรือบางหมอง บ้านมีน้อยบ่มีนะคะ กินบ้านเจ้าของ เมาบ้านเจ้าของนอนบ้านเจ้าของ ตีเคตีสามเคิงอ่ะเฝ้ากินเฝ้าสวบ เมียน้อยพาสวบ <laughs> อืม อืม จับค่ะจับเบอร์ มีหน่อยผ้าสวดตอนตีสามครึ่ง ข้าวหน้าเป็ดย่าง ทำเอง อืม จับพอจับพอ มักโตบักปี้ สวัสดีค่ะ สุภราพรเนาะ อ่ะ ดูชัดๆกินค่ะ อืม กินมากค่ะพี่น้องหิว อืม สามโมงเช้า สวีเดน ตีสามอ่ะ ตีสามสวีเดน สามโมงเช้าเมืองไทย อ่ะลบไป ตอนสุดท้ายแล้ว นะจ๊ะ อืม อืม เอาอีกบ่บ่นอนแล้วเด้อ มื้ออื่นอาจจะตื่นมาบ่ายๆ บ่ายของสวีเดน อาจจะแรงๆของเมืองไทยนะคะ แซ่บจริงๆ เมาแล้วง่วง นอนแล้วหลับแล้วนะคะ นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ รักนะจุ๊บๆ